ต่อมานะคะเราจะมาบันทึกเป็นการบันทึกรายการค้ารายการแรกค่ะ เราจะเข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ คลิกที่ Workflow ค่ะ แล้วไปที่ Invoice สินค้า เราจะเห็นได้ว่ามีตัวเลือกขึ้นมาให้ 2 ตัวเลือกนะคะ 1.1 ก็เป็นการขายสด 1.2 เป็นการขายเชื่อ แต่ในที่นี้เป็นการขายเชื่อนะคะ เราจะเลือกข้อ 1.2 แล้วกดโอเค แล้วกดเพิ่ม เราจะเปลี่ยนตรงวันที่นะคะ เราจะมาที่ช่องวันที่ จะเป็นวันที่ 020158 กด Yes ค่ะ ตรงลูกค้าเราจะใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เลือกลูกค้าที่ C-02 ค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ กด Yes ค่ะ ช่องตรงคอลัมน์ T เราจะใส่เป็น 1 นะคะ ตรงชื่อสินค้าเราจะใส่จุด แล้วกด Enter ค่ะ เราขายสินค้า G-SHOCK รุ่น GA-100-1A1 นะคะ อ๋อ ขอโทษค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ เราขายจำนวน 3 เรือนนะคะ แล้วก็ใส่ 3 แล้วกด Enter ค่ะ กดโอเค เป็นอันบันทึกรายการเสร็จสิ้นนะคะ เรากด F10 บันทึกค่ะ เราจะเห็นได้ว่า หน้าต่างนี้จะเป็นการแสดงยอดทางด้านเดบิตและเครดิตนะคะ ชื่อบัญชีลูกหนี้การค้า จำนวนเงินทางด้านเดบิตก็จะเป็น 18,939 บาท ขายเชื่อ จำนวนเงินทางด้านเครดิตก็จะเป็น 17,700 ภาษีขาย จำนวนเงินทางด้านเครดิตก็จะเป็น 1,239 บาทนะคะ แล้วเราจะเห็นยอดรวมทางด้านเดบิตและเครดิต ถ้าเกิดว่า 2 ด้านนี้เท่ากันแล้วเรากด F10 บันทึกได้เลยค่ะ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ เรากด No ค่ะ แล้วเราก็กด Escape เพื่อเป็นการออกนะคะ กด Yes ค่ะ แล้วกด Escape ออกค่ะ